สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง PALMChannel นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ เกมไฮโลไทยนะครับนะมาวันนี้ก็350พอครับผมมาโชว์สเต็ปทุนน้อยสักหน่อยมา เล่นห้องเป็นมิตรสักหน่อยหลังจากที่หายไปหลายวันนะครับป่วยเข้าโรงพยาบาลนอนโรงพยาบาลหลายวันเลยมา วันนี้ก็จะมาซึ่งน้องหมวยโชว์สักหนึ่งสเต็ปหนึ่งผลงานสักหน่อยเนาะมา วันนี้ก็ จัดเลยครับผม จังหวะนี้ต้องมาแล้วเลยต้องเอาแล้วเลยครับผมมาหลังจากที่ ห่างหายไปนานเลยโอ้โหเกือบลืมครับผมว่าเล่นยังไงเนาะรอบนี้นะครับ จัดไปครับ ต่ำไปเลยครับผม มาดูกันครับผม มา จะลืมวิชาเก่าไหมครับดูสิครับขนาดลงยังลงแบบ ยังไงไม่รู้ <laughs> เนาะหลังจากที่หลายวันเลยครับผมรักษาตัวเนาะมา เปิดมาเอี่ยวมาแล้วครับผมอ้าวเอี่ยว3-4ครับผมเรียบร้อยครับผมดอกนี้เฮ้ย สวยงามมา สำหรับใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมมา ก็จะมี ทั้งช่อง PALMChannel แล้วก็ PALMChannel อีกครับผมมี V1 มีช่อง V1 กับช่อง V2 ด้วยนะครับผมก็ รบกวนฝากติดตามสักหน่อยเนาะมารอบนี้จัดสูงไปเลยครับผม มาไม่พูดเยอะครับผมเจ็บคอเจ็บคอเนาะเอา มา นอนโรงพยาบาลหลายวันโอ้โห มา เสียงดีใหญ่เลยครับผม มาไม่ได้ใช้เสียงสักทีเนาะมาจัดมา5มาแล้วเรียบร้อยครับผม
2
256ครับผมโอ้โห
5 6
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วดอกนี้900เข้าไปแล้วผม950เนาะโอ้โห ทุน350มาจังหวะนี้ ยังไง มาน้องหมวยโดนแน่ครับผม มา หลังจากที่ห่างหายไปนานขอเอาแบบคักๆพี่น้องมา เล่าไปเลยมาจัดตำไปครับผม ผมก็ไม่แน่ใจนะมันจะออก11ไฮโลหรือออกต่ำมา กักไว้เลยครับผมแทงดักไว้เลยมา ออกก็ออกดักไว้แล้ว มาชมผลงานกันครับผม ถ้าออก11ไฮโลก็ได้น้อยหน่อยเนาะเอาจัดมา2 2 3เอาเรียบร้อยอีกแล้วครับผมโอ้โห
2 2 3
อร่อยไปหนึ่งดอกครับผมโอ้โหบวก40ครั้งนี้บวกน้อยหน่อยครับผมแต่ไม่เป็นไรครับผม รอบหน้าจัดใหญ่แน่นอนครับผมจัดใหญ่จัดเต็มมา รอบนี้ สิซึ่งเอาคักๆด้วยครับน้องหมวยมา หมาไม่ได้จัดนานเอาจัดไปดอกนี้ต่ำไปหนึ่งทีเอา มา ถ้าดวงดีก็โดนครับผมดวงไม่ดีก็ ซวยไปครับผม <laughs> มา แต่ถ้าคนดวงดีคนจะรวยช่วยไม่ได้ครับผมมา จะรวยไหมดอกนี้จะรวยไหมเอา6เอาไม่นะเอาสวยครับผม
1
11ไฮโลเฉยครับผมเอายังบวกอยู่ยังบวกอยู่พี่น้อง
4 6
บวก220ครับผมโอ้โห มาแบบดุเดือดครับผมวันนี้มา ห่างหายไปนานหลายวันคิดถึงหลายๆครับผม FC ทุกคนเนาะ ก็ เกิดยังหักคือเก่าครับ <laughs> มา จัดต่อครับรอบนี้ดอกนี้ดอกนี้จัดสูงไปเลยครับผมมา เอาแค่พอหอมปากหอมคอนะครับผม แต่หอมแรงหน่อยครับผม ได้เยอะอยู่เอามา แทง11ไฮโลไม่ทันไม่เป็นไรครับผมดอกนี้ยังไงเอี่ยวเอาเอี่ยว5 6 อีกแล้วครับผมกินเต็มอีกแล้วโอ้โห
1 5 6
เรียบร้อยดีครับผมโอ้โห มา งั้นก็เซาๆครับผม จังหวะนี้ต้องคามุยแล้วแหละครับผม เอาแค่นี้ก็พอเนาะเดี๋ยวน้องหมวยจะร้องไห้ครับผมเอาก็อย่าลืมครับผมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ช่องPALMChannelด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะก็อย่าลืมครับผมอยู่ฟาดเด็กครับผม